เอาลูกกวาดเลี้ยวพางก็ปล่อยก็ไม่โทกเลยนกกันพางก็ลูกเนียงเฮ้ยนั่นละแตกดังว้าวออกมาพอแตกดังว้าวออกมาด้านนั้นแล้วก็ช้างลูกต่างเรียนเบียร์เรียนทองเรียนเงินผ่านเอาเสียหมดนกเขาเหล็กกับบินสวนลับพลีหายไปจากข้างนอกตึงทะเลกันน้องล่วงเอ็ดนี่ก็ไอ้นูก็แตกผ่านนกนกก็ไม่รู้ว่าจะไปกันไหนออกมาดมเลยนกกับบินป่อนหายไปในจูความตกใจก็อ่ะนกไปในชูเสลกก็เข้าไปเล่นในถ้ำเรียนเงินเรียนทองตั้งผ่านอยู่ลูกเฮ้ยมากเขนึงนั่นเลยลูกเนียงเขมากนะ ลูกเนียงปลาเคปนะก็เรียกว่าก็เสร็จเลยเอาปลาข้าวมาปลาข้าวได้ไงแต่มัดเอวมากก็อ่ะปอนนี้เขาไว้นี่ลบเลยเลยกันนั่นกูสั้นนี้แหละมึงแต่ว่าจะให้เรารวยก็เก็บดับเบียร์เรียนนั้นใส่พายพามัดอย่างดีกับแบกโคนพาลบไปตั้งไอ้เล่กับพ่อกับแม่ก็ดีใจว่าฮ่าไอ้นี่ของมีค่าเลยลูกเรียนทองนี่ในโลกมาเลยที่พ่อมันวะกับพ่อมันป้าไปถึงเกล็ดเบะเล่กับทองเท เรียนทองเรียนเงินเซ็ตมากมายอืมอันนี้มีค่ามากเลยลูกนี้ของโบราณของแต่เด็กแต่รูปความวัดจับเตรียมนี้เป็นคนรวยเลยขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับนะ